เฮิร์นการันตีออร์ติซเอนนิสจะเป็นไฟท์ที่ยอดเยี่ยม โดยล่าสุดนั้นเอ็ดดี้เฮิร์นโปรโมเตอร์แห่งแมตช์รูมได้ออกมาเปิดเผยแผนการชกของสองนักชกชื่อดัง ในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์อย่างจารอนบูธเอนนิสกับทางเวอร์จิลออร์ติสจูเนียร์ว่าสำหรับไฟท์ระหว่างเอนนิสกับออร์ติสซึ่งจะเป็นการปะทะกันอย่างดุเดือด ระหว่างสองนักชกที่ทรงพลังทนทาน ฝีมือดี ในช่วงยุครุ่งเรืองนี้ ปัจจุบันเอ็ดดี้เฮิร์นเขาสนับสนุนบูธเอนนิสซึ่งเขาได้กล่าวอีกว่าเวอร์จิลออร์ติสเขาเป็นนักชกที่เก่งมาก ผมเชื่อว่าสไตล์การชกของออร์ติสถูกออกแบบมาเพื่อจารอนบูธเอนนิสโดยเฉพาะ มันไม่ใช่ไฟท์ที่ง่าย แต่มันจะเป็นไฟท์ที่ยอดเยี่ยม และผมก็เชื่อว่านี่คือไฟท์ที่แสดงให้ทุกคนเห็นว่าบูธเอนนิสเขาเป็นดาวเด่นแบบปอนด์ต่อปอนด์สำหรับเอ็ดดี้เฮิร์นผู้เป็นโปรโมเตอร์ของจารอนบูธเอนนิสกล่าวว่าเขาต้องการประชันฝีมือกับทางเวอร์จิลออร์ติสจูเนียร์นักชกจากค่ายโกลเด้นบอยในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก ปัจจุบันทั้งคู่มีไฟท์ที่เตรียมไว้แล้วในช่วงปลายปี จารอนบูธเอนนิสเขาจะชกกับทางอุสมาลิมานักมวยที่ไม่มีใครรู้จัก ขณะที่ทางเวอร์จิลออร์ติสจูเนียร์เขาจะขึ้นชกกับทางอิลิกสันลูบิน นักชกมากประสบการณ์ในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์นั่นเอง